ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
พี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวพี่น้องจ้าพอข่อยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทยสาละวันเบิงบรรยากาศพี่น้อง ล็อกดาวน์มือทำอีก ของกรุงเทพ ตอนนี้อยู่คลององอ่างเมกะ เงียบพี่น้องมิดอิมซิมเลย นี่พี่น้อง สะพานเหล็ก มิดอิมซิม เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นสิล็อก ดาวสิบสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ มองได้มองได้ก็เป็นคือกันเบิดบ่พี่น้อง ตั้งแต่สามทุ่มฮอดตีสี่ บรรยากาศพี่น้อง อันนี้ทางทางทางลงมาแต่พระปกเกล้าสะพานพุทธเด้อพี่น้อง ฟังนี่ แล้วก็ตรงไป สิเป็นพานฟ้า วรจักรเฉลิมกรุงพี่น้องเบิ่งแน่ มิดบ่เงียบบ่ ตอนนี้หอยอยู่สะพานเหล็กเมกานี่ ถ่ายให้เบิ่งรถกับซิมี่แบบ บ่คือเก่า เกือบทุ่มแล้วพี่น้องนี่เบิ่งแน่รถ แปนเออเติร์ด อันนั้นทางทางที่ลงมาแต่พระปกเก่า และกะสะพานพุทธเนาะ เงียบหลายพี่น้อง สู้ๆเด้อ สู้ๆสู้เบิดทุกคน เป็นแห้งเออแห้งใจให้กันเด้อให้ โลกห้ามันผ่านโควอไปน้ำกันพี่น้อง มาย่างออกกำลังกายก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งไปในโต รักษาป้องกันตัวเองเด้อ โรงแรมแกรนด์เดอวิว เงียบมิดอิงติ่งพี่น้อง เบิ่งแต่รถนั่นติแหละ แป้นแปน ย่างขึ้นไปทั้งเทิงเป็นดิโอสยามเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ ช่วงล็อกดาวน์พี่น้อง อัดปากอัดดังเบิ่งแย่งสุขภาพตัวเองเด้อทุกผู้ทุกคน เก็บภาพบรรยากาศ หิมถนนให้เบิ่งพี่น้อง มันแปลนหลายหม่องข่อยนี่ สามยอด อยู่หม่องใดก็คือสิเป็นคือกันเนาะ เพราะว่าเพิ่นประกาศล็อกดาวน์สิบสี่มื้อ ในเขตปริมณฑลนี่ กรุงเทพ สู้ๆ อัดปากเลยเด้อ แยกสามยอดพี่น้อง คนกับสิมิดมิดเป็นแฟน ยามกลางคืนงามงาม สามยอด สถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอด บรรยากาศกะสิประมาณนี้ช่วงล็อกดาวน์สิบสี่มื้อ ผู้คนกะ บ่มีรถล่างกะบ่ค่อยมีแลน เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมาให้เบิ่งเด้อ ถนนตรงท่าเตียน ไปแล้วพี่น้องอดทนสู้ไปนำกันเด้อเบิ่งแน่บรรยากาศแปนเออเติร์ดแปนเออเติร์ดก็คือโล่งแห้งอีหลีพี่น้องถนนหนทางช่วงล็อกดาวน์อยู่สถานีสามยอด เอ็ม อาร์ ที ภาพบรรยากาศยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ เมกะ สามยอด เจริญกรุงสะพานเหล็ก กสิประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่างามมองาม <laughs> ไปแล้วเบิ่งแย่งสุขภาพรักษาสุขภาพสุขูสุคนเด้อพี่น้องเป็นแห้งเอิกแห้งใจให้พวกเฮาผ่าน โรคแบบโรคโควิดนี่ไปนำกันพี่น้องเนาะสู้ๆขอบคุณอีหลีขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่เข้ามาติดตามขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้า สู้ๆ สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้าขอ Happy ลาวใต้ไทยสาละวันเด้อค่ะหน่อย